ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมปิดท้ายเบรกสำคัญเบรกที่ 2 และส่งท้าย FC เข้านอนเข้าพักผ่อนนะครับ ในรายการพระเครื่องสำคัญที่ผมนับถือเคารพศรัทธาท่านอย่างสูงสุด นั่นคือพระเครื่องขององค์บูรพาจารย์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ พระเทพวิทยาคมแห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เหรียญนี้คือเหรียญไม่มีห่วงครับ เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงรมดำหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นเสาห้า ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณนั่งขัดสมาธิบนอาสนะนะครับ จารึกข้อความรุ่นเสาห้า ด้านบนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ ด่านขุนทดนครราชสีมา เข้มขลังมากๆนะครับ FC ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดแค่ FC เห็นอย่างนี้แล้วก็นะครับ รู้แล้วว่าเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงพ่อคูณมากขนาดไหนนะครับ พลิกไปชมด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญนี้มีอักขระยันต์ประทับอยู่ตรงกลาง และมียันต์เล็กๆอยู่สองด้านนะครับ จารึกข้อความ 27 มีนาคม 36 และก็มียันต์ในรูปวงกลมอีกหนึ่งจุดด้านล่าง ซึ่งเป็นรูปแบบของยันต์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เหรียญนี้จะสร้างด้วยโลหะทองแดงรมดำ สวยชัดเจนนะครับ ไม่ต้องอธิบายรายละเอียดนะครับ ว่าเข้มขลังขนาดไหน ด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ขอ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีนะครับ ขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องทุกรายการ FC ที่กดติดตาม กดแชร์ กดวิว และเช็ครีวิวนะครับ วิดีโอของช่องเราทุกรายการนะครับ ขอให้มีความสุขและสำเร็จสมหวังทุกอย่างนะครับ ขอบคุณครับ